เอ้ยนะครับพี่น้องครับ กดยากแน่นะครับ โอ้
ได้
โล
โลหก
โลหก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 ขีดครับ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับครับวันนี้นะครับ ตู้ลมกา สิมีทริปนะครับที่ออกลงไปยำเบ็ดยำมองกับ ตู้หนูคือเก่าพระเอกประจำช่องของเฮานะครับ ครับมื้อนี้กับน้ำกับลดหลายนะครับ แต่ว่าไอ้เศร้ามื้อนี้นะครับล่มอยากแห้งครับก็เลยมีชุดแบบนี้ครับ <laughs> นะครับ ชุดเต็มยศครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นี่เป็นสายคาดนะครับ สายคาดสลับกล้องใส่กล้องนะครับกันกล้องตกน้ำครับเฮาสิคาดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดชูชีพนะครับ ชูชีพว่ามื้อนี้น้ำฟองครับล่มครับยามมื้อเช้าแต่ว่าเฮาต้องลงไปยามครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิไปกับพระเอกเฮาลงไปทาอยู่ทั้งทาแล้วครับ ไปสระน้ำเฮือทานะครับ ว่ามื้อนี้นี่เฮาใส่เบ็ดไปดัก ใส่เบ็ดราวบ่แม่นเบ็ดลาวเด้อพี่น้องเบ็ดราวนะครับ แล้วก็ใส่ม่องถง เอาถงเอาไว้ว่า มันสิหมานบ่หรือว่าบ่หมาน อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ครับ การหาอยู่หากิน นะครับ การใส่เบ็ดใส่ม่องในน้ำขอนนั่นก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตในการทำมาหากินของพี่ของน้องครับ มือหมานมือบ่หมาน นะครับก็เป็นว่าสิได้ซุมือสิหมานซุมือนี่ก็โอ้โหนะครับบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยหาแต่ปูแต่ปลาขายก็พอนะครับ แต่อันนี้มือได้มือบ่ได้นะครับ ครับพี่น้องครับ มันสิเป็นจังไดแน่ พี่น้องก็ ตามไปเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ เบ็ดราวบ่เป็นเบ็ดลาวนะครับ <laughs> นะครับ มันทั้งห้องเบ็ดเพียดครับโป้ คือล่มแท้มันนี่ คือล่มโว้ยโว้ย คิดฮอดนางน้อย อยู่ทางฝั่งลาว โอ้ย นะครับลมวอยๆพี่น้องเอ้ย นะครับ สดชื่นนะครับ จัดการน้ำโขง อ้าวพระเอกอีกแล้วครับ โอ้พี่น้องครับ ขี้โคลนขี้โคลนแปลว่าขี้ตมครับพี่น้อง มันลดครับ แต่ไม่มีกลัวครับ ลูกอีสานบยานตมครับ <laughs> ลูกอีสานบยานตม ธรรมดาลุยตมเนี่ย ขอให้หมานครับมือนี้ครับ ยามเบ็ดกับไอ้กับทราย นะครับ เมื่อใดตู้ล่มไปน้ำหลับปู
บ่มีขามาดิ
บ่มีปลาเป็นลงไปคนเดียวแล้วได้เทือละสองเทือละสามครับ
อ่ะของพี่ ไม่ใช่
ครับ ระวังหมื่น <laughs> ระวังหมื่น หมื่นแปลว่ารุ่นครับ โอ้โห ครับมือนี้ นั่งหัวเลยครับไม่ได้เป็นโซเฟอร์ครับ
ไป
<laughs> โอ้ย ครับพี่น้องครับ ปัญหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ ตื่นเช้ามาให้มีหามีหกแนวยามครับได้อันนึงบ่ให้ได้มันก็ให้มันได้อันนึง ครับแต่ว่ามื้อนี้เหลืออันเดียวครับเบ็ดราวบ่แม่นเบ็ดลาวนะครับ <laughs> โอ้ยทางพุ่นนี่ทางคุณแม่นสปป.ลาวครับพี่น้องครับ ตรงข้ามดอนเกษตรนี่กับบ้านดอนรับเหนือขึ้นไปกับบ้านพุงเหนือสปป.ลาว ยามกลางเว้นก็ใส่เบ็ดใส่มอง ยามกลางคืนก็ก้านเต่าหลังออง <laughs> ตาหนูครับ ยามกลางเว้นยามมื้อแลงก็ใส่เบ็ดใส่มองครับ ตกมากกลางคืนก็ก้านเต่าหลังออง <laughs> อุ้ยเมื่อวานนี่ครับ ตู้ลมกับไปแบกกล้วย พาปลาหยาค่าครับพี่น้องโอ้ยเป็นพื้นเต็มแขนเต็มขาหมด พอนังกับฝากพี่ฝากน้องครับ การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ ใช้ยาฆ่าหญ้ากะถ้าเลี้ยงได้กะเลี้ยงนะครับโอ้ยนะครับ
กล้วยฝากเมียน้อยบ่
<laughs> เมียน้อยได้แล้วได้แต่ดนแล้วยังแต่เมียใหญ่กับเมียกลาง ยามมองกันครับพี่น้องครับยามมองจังยามเบ็ดครับซื้อมองมาใหม่ครับตู้หนู ใส่มือแรกก็ได้2 ตัว300 บาทได้เท่านั้นครับ มิดจัด นี่แหละครับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับตรึดตรึดตรึดนะครับยามเบ็ด <laughs> อยู่ทางเหนือก็ตับเป็ดครับ โอ้ยเพิ่นหากินน้ำ กับดักเพิ่นอย่างเดียวครับ ยกขึ้นมาครับ <laughs> ตึกสะดุ้งนะครับระวังหำไข่ ไข่ <laughs> อยู่ครับตึกสะดุ้งคุณมือนี่เพิ่นมีลอกมีที่อยากเอ็ดครับสมัยแต่ก่อนนี่เอาขาคาบปั๊บแล้วครับดันขึ้นครับ บางคนนี่จนหำไข่ครับผู้ยิ่งก็จนอันนั้นไข่ <laughs> ยกสะดุ้งครับแต่คู่มือนี่โอ้เพิ่นเอาเหล็กมาออกเป็น สามขาแล้วก็ไทยลอกดันขึ้นไปครับ ทันสมัยครับ วิถีชีวิตของพี่น้องในการหาอยู่หากินเท่ากับปรับไปตามสถานการณ์ครับ <laughs> เอา ตอนนี้นะครับตู้หนูของเฮากำลังยามเบ็ดครับหมุนซ้ายหมุนขวายามเบ็ดนี่ก็ต้องมีเทคนิคนะครับ นี่
สิ่งแค่นี้
สำหรับตู้หนูนี่ก็บ่ถึกวิธีปานใดครับ เอาเบ็ดมาทางนาสายเพียดมาทางนานี่ บางเทือพลาดมาดิดันเจ้าของตกน้ำอึ้มหลายคนแล้วครับเนี่ย <laughs> เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเขาบ่เคยเฮ็ดเนี่ยแต่ว่าถ้าเพิ่นเคยเพิ่นชำนาญแล้วเพิ่นสิฮู้ครับเพิ่นสิฮู้จังหวะฮู้จังหวะ เหือฮู้จังหวะน้ำครับ อุ้ยนะครับได้ตัวนึงแล้วครับได้ตัวนึงแล้วครับโอ้ ได้ครับ ยอดเลยครับกล้องกับมีอากาศครับ เมื่ <laughs> อกี้เนี่ย ได้หนึ่งตัวแล้วครับ นะครับ <laughs> ปลาสายยู ปลาสายยูนี่ ภาษาบ้านเฮากับห้องปลายางครับพี่น้องครับ อุ้ย มันเกาะหินแล้วบอก โอ้มื้อนี้น้ำฟองครับพี่น้องครับ น้ำฟองล่มครับ ปานขี้โอนซา <laughs> แต่ก็ยังดีบ่ขายหน้าขายตาครับได้ตัวหนึงครับ รอรุ่นนี้ครับใกล้แล้วครับใกล้สิสุดเบ็ดแล้วครับ เห็นไหมครับอันนี้แหละเพราะว่าตื่นลมมาแล้วนะครับตื่นเช้ามามีหาแนวยามแต่ตูดูมีสองแนวยามครับ ยามมองบ่มีปลาครับแต่ยามเบ็ดได้ตัวนึงครับโอ้นี่ครับมองคนครับพี่น้องครับ มองเพิ่นมัดใส่เพียดเบ็ดเลย เอา ติงวะ เอา ตืดตืดตืด โปมันครับ
นั่น
นานนานนานพี่น้องโอ้ย
อ้าวนี่
พี่น้องเอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เอาละครับพี่น้องครับ <laughs> ยังไงพี่ให้น้องเวิร์กครับครับ
ไปได้ใกล้เลยดิ
อย่าเจอเนี่ย โอ้ ดีครับ โอ้ยโลปลายคนนี้ดิ เราไม่รอแต่หากินหมานะครับโอ้ยนี่ครับ ปาดโลน้ามองนี่
โอ้ ได้
โอ้ย
นี่
ตายแล้วไหวหนูวะ
ตายแล้ว
ไหว
ลัง
เฮ้ยนะครับพี่น้องครับ ปวดยากแน่นะครับ
ลังครับ
เฮิงแล้ววะดิ โอ้ ปลาดิเป็นของตู้ล้มครับพี่น้องครับโอ้ย ปลาน้อยดิ ปลาน้อยตัวนี้นะครับปลาน้อยตัวนี้ โอ้ ปลาน้อยตัวนี้นี่เป็นของปลาหนูครับ คือออกมาได้สิปะดิ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่เป็นของตู้ล้มโอ้
โอ้มันลังแท้หน่อย มาช่วยหาง มาช่วยหางดอกอันนี้มาช่วยหางดอกเขาจะห้องไอ้คนนี่เด้หางมันนี่
คือเขาไปใส่อยู่ดอนตามบักแตงแอเนาะ
โอ้ยมันได้กิน
ใส่มันตั้งกันมองได้
เอ๊ะต่างหางมันก็ต่างหัวมันก็ต่าง
หัวมันก็บ่คือกัน
โอ้โหปวดเนาะนี่ครับ ผลงาน ไปเลย นี่ตัวน้อย
โอ้ย ของผมมัน3 โล
ไอ้
โอ้ย
ผมมอง14ผู้ใด
ของเจ้าจักเส้นจะนี่
12
ลงมาบ่เคยได้ปลาเลย
ตัวไม่อ่อน
เออ
ตัวเก้าเลย
เก้าเด้ว่าจะเอาไปใส่ไว้
<laughs>
ห่าง
อะไรพักไปหาไพ่ไปเลย
ฮะ
ใช่เขาเลย
ครับ เกมนะครับมื้อนี้ครับโอ้ยได้ปลา2ตัวครับพี่น้องครับ นี่นะครับพ่อหนูนาเจริญพระเอกของเรา นะครับ ยามกลางวันก็ใส่เบ็ดใส่มอง ยามกลางคืนก็การเต่าหลังออง โอ้ครับมื้อนี้หากินมานะครับได้ 2 ตัวนะ
เพื่อนมันการมือเจ้ามือคืน เพื่อนมันการให้เลยเมื่อคืน
ฮะ
นี่บ่
ว่าได้บ่
จากนั้นมันแล้วมันว่าการให้อาจารย์
โอ้ย
เดี๋ยวเลี้ยงเต่าบาดนี่
นะครับ ตุล่มไงแต่กำลังวางแผนสีเลี้ยงเต่าครับ <laughs> เรียกหอยเลี้ยงเต่า
เลี้ยงหอยเลี้ยงเต่าบาดนี่
โอ้ย
โอ้ยอยากตายเลยนะ
สาวคาราโอเกะนะเอามาเลี้ยงเนี่ยเมียว่าให้เลี้ยงครับ
ตายไป
เมียว่ากินสาวคาราโอเกะว่ะ
นี่จะหาเนี่ยเลี้ยง ป้าขึ้นบ้านอยู่นี่ ป้าขนาด เออ ไม่เป็นไรว่าขึ้นค่าได้ปลาได้ โอ้โหได้ตีน้ำเลย
มันปะตองไว้เนอะ
บอกว่าที่บ่แม่นปลาตองบ่แม่นแล้วว่าปลาข้าว
แม่ว่าปลาข้าวมันกินได้แหละเป็นคาดลายปานนี้
จังหวะเป็นข้าวมันไม่ได้กินว่านี่แหละ
ปลาเก็ตนั่น
ตีน้ำขึ้นป้าบอกว่าเรื่องปลาข้าวว่ะ
หลักป่าเบ็ดปล่อยแล้วบ่
ว้า เฮ้ยไปตามกู
ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ลอยอยู่บนหลับรุ่นนะ
นั่นแหละจังว่าขึ้นอยู่หันแล้วก็สิไปใส่ฮะ
พี่น้องครับว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้ลูกอ้าวมึงว่ะ
นะครับและก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตู้ลมพาเลาะในการเอ็ดคลิปแบบบ้านๆปันพี่ปันน้องได้เบิ่งเอ็ดคลิปวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ หิมฝั่งแม่น้ำของนะครับ ปันพี่ปันน้องเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็สายแล้วครับ อยู่ดีกินหวาน บุชาบนานคอยร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ